สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีชายหญิงอยู่คู่หนึ่งค่ะ ขับรถมาชนกันอย่างจัง แต่โชคดีค่ะ ทั้งสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บ ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคลานออกจากรถ ชายหนุ่มเหลือบไปเห็นว่า อุ๊ย ผู้หญิงอะสวยมาก เซ็กซี่ หุ่นดี หลังจากที่ทั้งสองคนคลานออกมาจากรถได้แล้วเนี่ย ผู้หญิงก็พูดขึ้นว่า แหมช่างโชคดีจังเลยนะคะ ที่เราสองคนรอดชีวิตมาด้วยกัน สงสัยคงจะเป็นเพราะบุพเพสันนิวาส หลังจากนั้นผู้หญิงก็พูดต่อว่า เนี่ยดูสิรถฉันน่ะพังยับทั้งคัน แต่ไวน์ขวดนี้ของฉันน่ะไม่บุบสลายเลย เพราะฉะนั้นเรามาดื่มให้กับความรักและก็อนาคตของเราไหมคะ ผู้ชายก็บอกว่ายินดีครับ แล้วผู้ชายก็รับไวน์ไปดื่ม ผู้ชายก็ดื่มไวน์หมดไปครึ่งขวด พอหลังจากนั้นก็ส่งให้ผู้หญิงดื่มต่อ ผู้หญิงบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะดิฉันคิดว่า ดิฉันจะนั่งรอตำรวจอยู่เงียบๆดีกว่าค่ะ เรื่องที่เล่าให้ฟังนี่ก็สอนให้รู้ว่ามารยาหญิงร้อยเล่มเกวียนนะคะ อย่าไว้ใจใครหรือว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าค่ะ ที่มาของเรื่องนี้นะคะก็คือ www.girlsis.com ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ